สวัสดีครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik พามาขุดต้นสมุนไพรโลดทะนงแดงพี่น้อง เป็นสมุนไพรที่ขับสารพิษทุกทุกชนิดครับพี่น้องพี่น้องครับ มาเบิ่งกันเลยกันครับพี่น้องครับ
แก้พิษงูพิษหยังได้เบิดเลยเด้อพี่น้อง
ครับผม
สารพิษตกค้างในร่างกาย
พิษแอลกอฮอล์ในร่างกายก็ขับได้พี่น้องครับ
ครับ มีแต่ปลาไหลเผือกข้างๆ ป่านี่แบบหลายคักเนาะพี่ติ๊กเนาะ
หลายอีหลีพี่น้องปลาไหลเผือกด้วยนี่ครับเนี่ย
สมุนไพรหลายหลาย
แม่นเบิด
แม่นเบิด
อันนี้ผักกล้วยไม้ดินก็มีพี่น้องเลย อยู่ไกลๆภูลังกาโอ๊ยหลุดแล้วพี่น้อง โลดทะนงแดงครับ หรือว่าภาษาอีสานก็ต้นไม้แยงครับพี่น้องครับ โลดทะนงแดงภาษากลางเนาะครับพี่น้องครับเป็นยาขับสารพิษทุกชนิดครับพี่น้องครับ ครับแอลกอฮอล์จากร่างร่างกายก็ได้พี่น้องครับ เวลาเขาเมา ข้างเมาอย่างก็ได้พี่น้องครับ ได้ต้นหนึ่งแล้วครับอีกต้นหนึ่งครับ เขาเหงาใหญ่เงาเขาใหญ่พี่น้อง
อันนี้ลูกค้าสั่งเนาะพี่ติ๊กเนาะ
ครับ
ลูกค้าสิเอาไปเฮ็ดยา
เขาเป็นเงาเป็นเครือ แค่เงาเขาที่ใส่นะ ปลาก็สวยงามพี่น้องครับ ดินทรายครับขุดง่ายเติบอยู่ครับ โลดทะนงแดงครับพี่น้อง สมุนไพรครับสารพิษครับ หัวบางใหญ่ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม มาเจอกันอีกแล้ว
พี่น้องครับเป็นโคนนี่สิครับ
กับไมค์ออมสินครับ
โลดทะนงแดงครับพี่น้องครับ
อ่า อันนี้ขุดง่ายเนาะพี่ติ๊กเนาะ
สวยเป็นไม่บอลเป็นบอนไซงามใช่หรอ พูดง่ายครับ
สองต้นแล้ว
อีกต้นหนึ่งพี่น้องครับ
อยู่นี่ขุดง่ายก็อยู่นั่นเนาะ อยู่นั่นดินแข็งแข็ง เอาไปต้มเด้อพี่น้องเด้อ
โลดทะนงแดงครับพี่น้องครับ
สวยๆเลย
สวยๆครับ
เขาลองหาต้นใหญ่อยู่นะ
ครับพี่น้องครับ
หาต่อจ้ะ
จะปลาไหลเผือกพี่น้องเลยเต็มเลย
ปลาสวยๆปลามิตรปลาไหลเผือก
เต็มเลยครับพี่น้อง
แต่มันยังบ่มีดอกเนาะพี่ติ๊กอยู่เนี่ย
ครับ
ขุดง่าย
บลึกครับมันบลึก
ง่ายมาก
ครับพี่น้องครับ
โอ้สวยพี่ติ๊ก
โลดทะนงแดงครับ
หาอีกจะเหงาปะ
สวยเป็นบอนไซที่สวยเนาะ
อืม สวยสวยสวย
ต้มน้ำดื่มครับพี่น้องครับไส้รากของเขานี่ครับ ต้มน้ำดื่มเป็นยาขับสารพิษพี่น้อง
อย่าได้เงาใหญ่ๆนะ
นี่ต้นน้อยครับต้นใหญ่ๆนะครับ นี่คุณหมอ
ปลาสวยๆลมเย็นๆฝนกำลังมา
ฝนกระสิตกครับพี่น้องครับ
เรียกพี่ติ๊กเจอแล้วคุณ
ไปอ๋อ
พูด
ตาดีคุณหมอ พี่น้อง
ต้นนี้หาก่อนออกดอกไหมเนี่ย
พี่น้องต้นไม้ใหญ่
อืม
ต้นของเขาครับ
ต้นใหญ่เลยต้นนี้
ดินเริ่มเป็นน้ำแล้วพี่น้องฝนตกดีครับภูลังกาครับ
อืมขุดง่ายๆเนาะ
ฝนตกดี อยู่ไกลเมืองลาวพร้อม ทั้งภูเมืองไทยทั้งภูเมืองลาวพี่น้องฝนตกดีขนาด
ขุดง่ายเด้อ บ่คืออยู่ภูอันนี้หวังเฮาขุด พี่ติ๊กโอ้โหสวยสวย
ครับโลทนงแดงครับพี่น้อง
พี่ติ๊กเอามาล่างอยู่ลำธารเนี่ยมา
จ้า
นี่ลำธารอยู่นี่สวยๆนี่ เอามาล่างกัน
เดี๋ยวกันกันนะ อ๋อดอกเอ็นอาที่สวยงามพี่น้อง
อือหือมัน สวยเด้อ
อ่างสวยงามเด้อ
ลำธารก็สวย อือหือ
ครับพี่น้องครับ โลดทะนงแดงครับ สมุนไพรขับสารพิษพี่น้องครับ ใส่ด้วยกันต้มน้ำดื่มครับพี่น้องครับ
เมื่อยปะ <laughs> เศร้าแหบๆเลย
เป็นยาขับสารพิษทุกชนิดพี่น้อง ครับแอลกอฮอล์ออกจากร่างกายของกระไดครับพี่น้องครับ
พิษงูพิษหยังได้เบิดเด้แมลง
ครับผม
แมลงที่มีพิษกัดเด้อพี่น้องแล้วก็มีในโรงพยาบาลแถวภาคใต้เด้อเพิ่นเอาไปเฮ็ดเอาตัวนี้แหละโลดทะนงแดงแล้วไปเป็นยาขับพิษงูสำหรับคนป่วยที่แบบว่าพิษตกค้างอยู่ในร่างกายจั่งซี้นะพี่น้อง ขับพิษได้อย่างดีเลยจ้ะ
ครับ ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็พามาขุดต้นโลดทะนงแดง สมุนไพรครับสารพิษทุกชนิดครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ กด subscribe ให้ผมในเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องครับมื้อนี้สวัสดีครับ